รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
ไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน ใหม่โลชั่นมิสทีนไวท์สปาฟักข้าว ผิวกระจ่างใสชัดมาก สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกับรายการว้าวแหวนกันอีกเช่นเคยนะคะ ในเวลาดีๆ 14:10 น.ทางช่องอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 ใกล้จะสิ้นปีแล้ว หลายๆคนก็เริ่มจะวางแผนท่องเที่ยวและเฉลิมฉลองกัน ซึ่งพูดถึงเรื่องของการท่องเที่ยวแล้ว ในช่วงปีที่ผ่านมาแหวนก็ได้พาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันหลากหลายประเทศเกือบจะรอบโลกเลยทีเดียวแล้วค่ะ และวันนี้แหวนก็จะพาคุณผู้ชมไปย้อนรอยภาพความประทับใจ ในการเดินทางของรายการว้าวแหวนแหวนในช่วงปีที่ผ่านมา ในธีมตามล่า7สิ่งมหัศจรรย์ของโลก ไม่ว่าจะเป็นที่เพทรา ประเทศจอร์แดน Pyramid of Giza ประเทศอียิปต์ ทัชมาฮาล ประเทศอินเดีย กำแพงเมืองจีน ที่ปักกิ่งประเทศจีน และ Sneak Peek อีกหนึ่งใน Seven Wonders ที่แหวนเพิ่งจะกลับมาสดๆร้อนๆ กับหนึ่งใน 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่ 5 ของปีนี้ นั่นก็คือชิเชนอิซาที่ประเทศเม็กซิโกนั่นเอง แต่ละที่จะว้าวสมกับเป็น World Wonder ขนาดไหน ตามแหวนไปกันเลยค่ะ เริ่มต้นที่แรกกันที่ประเทศจอร์แดน ที่แหวนลงเครื่องมาปุ๊บ ก็รีบพุ่งตรงไปที่เมืองเพทรา มหานครศิลาทรายสีชมพู มรดกโลกในหุบผาที่แกะสลักขึ้นจากภูเขาทั้งลูก ตั้งแต่เมื่อกว่า 2,000 ปีก่อน และเคยรุ่งเรืองมากในอดีต
นี่เพิ่งรู้นะคะว่าที่จริงที่นี่เนี่ยเมื่อก่อนก็คือว่าอาศัยอยู่โดยชาวนาบาทีนนะคะ ซึ่งก็เป็นที่สำหรับไว้ฝังศพจริงๆแล้วเข้าไปก็จะเจอ tomb ข้างในเนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลย จนชาวกรีกเนี่ยก็คือว่าเข้ามาครอบครองที่นี่ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเมืองนี้นะคะจากชื่อเดิมเนี่ยเป็นเพทราซึ่งแปลว่าหินภาษากรีกนั่นเอง ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเดินเข้ามาที่ซิกนะคะ ซึ่งเป็นแบบแนวหินที่สวยมาก 1.2 กิโลเมตร
The Siq นั้นเป็นทางเข้าเมืองที่ชาวนาบาเทียน รวมไปถึงกองคาราวานค้าขาย ใช้เข้าออกเมืองตั้งแต่โบราณ ช่องเขานี้กว้างแค่ 3-12 เมตร แต่สูงถึง 80 เมตรเลยทีเดียว และมีลักษณะคดเคี้ยวไปมา ซึ่งทั้งหมดนั้นล้วนถูกสร้างขึ้นเองตามธรรมชาติ
เพทราถึงแล้ว Treasury อยู่ด้านหลังแล้วนะคะ
และแล้วเราก็มาถึงมหานครเพทราแล้วค่ะคุณผู้ชม เข้าเมืองมาก็พบกับความอลังการงานสร้างของ The Treasury จุดที่สวยที่สุดที่เรียกได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของเมืองเพทราก่อนเลย สวยแบบแทบหยุดหายใจจริงๆค่ะคุณผู้ชม
จริงๆ Treasury เนี่ยมันไม่ใช่แบบที่เก็บสมบัติอะไรเลยนะ มันคือหลุมฝังศพ แต่ว่าด้านบนนะมันจะมีโม่อยู่ด้านบนอันหนึ่ง อันนั้นน่ะคนเขาเชื่อกันว่ามันเป็นที่เก็บสมบัติแบบมีสมบัติอยู่ในนั้น เขาก็เลยเรียกที่นี่ว่าเป็น The Treasury นะคะเป็นที่มาของชื่อ แล้วอันนี้นะคะมีหลุมศพอีกอันหนึ่งนะคะ คือจริงๆ สร้างเหมือน Treasury แต่ด้วยความที่ว่ามันอยู่ใน Open Air Area ตรงเนี้ยโดนลมโดนแดดโดนอะไร มันก็เลยมีความเสื่อมโทรม ในขณะที่ของ The Treasury นี่ยัง intact ยังสวยงาม เพราะว่ามันอยู่ด้านใน มันไม่โดนลม มันไม่โดนแดดอะไรเท่าไหร่ มันก็เลยแบบยังคงสภาพสวยงาม นี่คือตัวเมืองหลักนะคะของเพทรานะคะ แต่ว่าที่เราเดินผ่านมาเนี่ยคือเป็นโซนที่เขาฝังศพกัน แล้วคนก็ถามว่า เอ๊ะ เอาแล้วทำไมตรงนี้ไม่เหลืออะไรเลย ก็คือโซนเนี้ยเมื่อก่อนเขาสร้างเป็นบ้านเรือนเป็นอาคารเป็นวิลล่ามีสระว่ายน้ำอะไรมากมาย แล้วมันก็แบบผ่านสงครามเอยมีแบบอุทกภัยภัยธรรมชาติต่างๆ มันก็คือพังมาหมดแล้ว มันก็เลยไม่เหลืออะไรให้เราได้ดูกันนะคะ จริง ๆ แล้วเนี่ยเขาขุดเจออะไรใหม่ๆตลอดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยขุดลงไปด้านล่างอาจจะได้เจอแบบเป็นอีกเมืองหนึ่งอะไรอย่างนี้ก็ได้น่าสนใจมาก ค่ะแล้วคือที่นี่เนี่ยคือเรียกว่า monastery แต่จริงๆแล้วก็คือเป็นหนึ่งในหลุมศพเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็คือว่าแบบ มัน preserve ไว้ได้ดีมาก ยังดูใหม่มากเลย แต่ว่าด้านในนี่คือเขาบอกไม่มีอะไรนะ ไม่ต้องโผล่เข้าไปดู ต้องรีบออกแล้ว เขาก็เลยบอกว่าถ้าจะอย่างนั้นนะให้ทันเวลาได้ไปดู monastery ทุกอย่างนะ คือต้องใช้ donkey แล้วดูคุณลานี่คือเขาบอกเป็น GPRS นะ มี GPRS ในตัว เดินโดยไม่ต้องจูงจ้า ขี่เองเดินเองอะไรแบบนี้ นี่ This is my gang <laughs> shaking มันมาก
เป็นยังไงกันบ้างคะ ว้าว สมกับเป็นหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่กันไหมเอ่ย บอกเลยว่าเพทรานั้นเป็นอีกหนึ่งในที่ที่แหวนประทับใจมาก แหวนขอยกให้ที่นี่เป็นหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่แหวนชอบที่สุดแห่งหนึ่งเลยละค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการว้าวแหวนแหวนนะคะ จากเมืองเพทราประเทศจอร์แดน แหวนก็จะพาคุณผู้ชม บินข้ามไปที่อีกหนึ่งประเทศ ที่แหวนใฝ่ฝันอยากจะมานานแสนนาน และเชื่อว่าเป็นประเทศในฝันของใครหลาย ๆ คนที่รักและชื่นชอบในประวัติศาสตร์ นั่นก็คือประเทศอียิปต์นั่นเองค่ะ ที่ทริปนี้แหวนตั้งใจไปตามล่าอีกหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณหนึ่งเดียวที่ยังคงเหลืออยู่ นั่นก็คือพีระมิดแห่งเมืองกิซ่าที่เมืองไคโรนั่นเอง
Amazing มากเลยนะคะที่นี่นี่คือเป็นสิ่งก่อสร้างที่เป็นฝีมือของคนนะคะ เป็นแบบว่า Human Made ที่ใหญ่ที่สุดสูงที่สุดในโลกมาจนถึงศตวรรษที่ 20 นะคะเพราะว่ามันสูงมากนะคะ 140 เมตร แล้วก็ทำโดยมือคนทั้งหมด นึกภาพ 2,600 ปีก่อนคริสตกาลก็คือประมาณเกือบ 5,000 ปีที่แล้วนะคะ คนสร้างเนี่ยแล้วหินนี่คือใช้หิน 2,300,000 ก้อนในการสร้างทั้งหมดนี้นะคะ สร้างด้วยมือแล้วคือก้อนที่เล็กที่สุดเนี่ยก็คือประมาณครึ่งตัน ใหญ่สุดคือ 70 ตันค่ะคุณผู้ชมใหญ่มาก ในช่วงฤดูร้อนนะน้ำในแม่น้ำไนล์ซึ่งก็จะท่วมออกมาทำให้คนเนี่ยไม่มีงานทำก็เลยฟาโรห์เลยบอกโอเค มาสร้างพีระมิดเลยจ้า ซึ่งในช่วงนั้นของปีนะ ก็จะมีคนงานมาสร้างพีระมิดเนี่ยเกือบล้านคนเลยทีเดียวคุณผู้ชมคือเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ใช้เวลาสร้างโดยเฉลี่ยเนี่ย 20 ปีนะคะ ซึ่งที่นี่เนี่ยเป็นพีระมิดที่ใหญ่ที่สุดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะคะ Seven Wonders of Ancient World ที่ยังเหลืออยู่แค่อันเดียวเท่านั้นในโลกค่ะคุณผู้ชม เรากำลังจะเข้าไปในพีระมิดกันแล้วนะคะ ข้างในคือเหมือนถ้ำเลยอะ ไม่คิดว่าข้างในจะเป็นอย่างนี้นะเนี่ย ต้องมุดอย่างนี้เลยนะคะ สนุกมากเลยอะ แต่หายใจไม่ออก เข้ามาแล้วบอกเลยว่าเป็นประสบการณ์ที่แบบถ้าคุณมาพีระมิดแล้วคุณต้องเข้า ได้เข้ามาดูด้านในมันแบบมัน Amazing มากคุณผู้ชมมันแบบเหมือนมีหลุมทางลับอะไรต่างๆ ที่แบบเหมือนที่เราเห็นกันในหนังแบบ The Mummy อย่างนั้นเลยอะว่าเฮ้ยมันแบบมีรูตรงนั้นไปโผล่ตรงนี้อะไรอย่างงี้แต่คือแล้วก่อนที่จะขึ้นมาตรงนี้คือต้องมุดเป็นรูเล็กๆแคบๆขึ้นมาด้วยนะคะ คือแบบสนุกมากขึ้นไปต่อกันเลยเดี๋ยวจะไปถึงห้องที่เก็บมัมมี่แล้วค่ะ นี่คือห้องเก็บศพฟาโรห์ในพีระมิดคุณผู้ชม ได้มาเห็นแล้วว่าแบบ เฮ้ย นี่คือเป็นแบบวิธีที่เขาเก็บกันสมัยก่อนแล้วขนลุกมาก มันจุดเป็นแบบเป็น pinnacle ของพีระมิดอะอยู่ในนี้ที่เรามุดกันเข้ามานะคะ นี่ก็เป็นแท่นวางพระศพของฟาโรห์คีออปส์นะคะ
และแน่นอนนะคะ ว่ามาถึงอียิปต์แล้วจะไม่ขี่อูฐเดินกลางทะเลทรายก็คงจะไม่ได้ feel เลยต้องขอจัดซะหน่อย เพราะแหวนเนี่ยชอบอูฐอยู่แล้วค่ะคุณผู้ชม แถมมุมที่ขี่น้องอูฐมาถ่ายรูปนี่บอกเลยว่าปังสุดๆๆๆใครอยากได้รูปสวยๆ แนะนำว่าต้องขี่น้องอูฐมามุมถ่ายรูป และถ้าจะให้ยิ่งดีเอา ref รูปที่อยากได้มาให้คนจูงอูฐรับรองว่าคุณจะได้รูปสวยปังกับพีระมิดกลับไปแน่นอนค่ะ เพลิดเพลินถ่ายรูปพีระมิดนานไปหน่อย ตอนนี้ต้องรีบพุ่งไปอีกหนึ่งสิ่งที่อยู่คู่กัน อย่างสฟิงค์นั่นเองค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าอีกไม่นานประตูก็จะปิดแล้ว โอ้โห คนทะลักเลยทีเดียวนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าจมูกสฟิงซ์เนี่ยที่แหว่งไปเนี่ยเพราะว่าตอนที่นโปเลียนมาบุกอียิปต์เนี่ย สฟิงซ์จมูกสฟิงซ์เนี่ยเป็นเป้านิ่งเขาค่ะ ให้ทหารมาซ้อมยิง แต่ว่าอันนี้เนี่ยไม่รู้จริงเท็จยังไงนะคะเขาเป็นตำนานเล่ากันว่านโปเลียนเป็นฝีมือทหารนโปเลียนแต่อาจจะไม่จริงก็ได้นะคะอันนี้ น้องวิวขาสฟิงซ์เนี่ยคือว่าไม่รู้ว่าใครสร้างตอนไหนยังไงเมื่อไหร่เลยใช่ไหมคุณน้อง
ได้แต่เดาค่ะ เพราะว่ามันยังเป็นปริศนาอยู่ บางคนก็บอกว่าสร้างก่อนพีระมิดนานเลย บางคนก็บอกว่าเป็นหินธรรมชาติที่เอามาแกะสลักเพิ่ม บางคนก็บอกว่าเป็นฟาโรห์อีกองค์นึงแล้วมาแกะให้เล็กลงเป็นอีกองค์นึงอะไรอย่างเงี้ยแบบเยอะมาก
ตำนานเยอะมากดูได้ใน Point of View นะคะ แบบละเอียดนะคะ พระอาทิตย์ตกดินกำลังสวยมาก แล้วนี่คือที่ mummify นะคะ คือที่ทำมัมมี่นะคะ ของพระราชา แล้วก็ ทำเสร็จก็เชิญบรรจุ ที่พีระมิดด้านหลังแล้วก็มีสฟิงซ์เฝ้านะคะ เป็นการแบบว่าอย่ามายุ่งกับหลุมศพฉันนะ นี่เห็นมาเป็น station ตรงนี้เลย
ว้าว สุดๆ ไปเลยไหมล่ะคะคุณผู้ชม สมกับเป็นหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณ หนึ่งเดียวที่ยังคงเหลืออยู่จริงๆ บอกเลยนะคะว่าใครที่ชอบประวัติศาสตร์แบบแหวน ควรจะต้องได้มาเห็นสักครั้งในชีวิตค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการว้าวแหวนนะคะ อย่างที่เกริ่นไปในเบรกที่แล้ว ว่านอกจากพีระมิดแห่งเมืองกิซ่าที่ไคโรแล้ว แหวนก็จะพาคุณผู้ชม เดินทางล่องเรือลงไปทางตอนใต้ของอียิปต์ผ่านทางแม่น้ำไนล์เพื่อไปชมอีกหลายเมืองที่มีความงดงาม และเต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ บอกเลยนะคะว่าใครที่ plan จะไปเที่ยวอียิปต์เตรียมตัวปักหมุดกันให้ดีๆ ตามแหวนไปกันเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะคุณผู้ชม เมืองลักซอร์และพุ่งมาสถานที่แรกกันก่อนเลย นั่นก็คือ Karnak Temple หรือวิหารคาร์นัก มหาวิหาร 4,000 ปี ที่ยิ่งใหญ่และสวยงามที่สุดในอียิปต์ค่ะ
วัดนี้ก็สร้างโดยฟาโรห์หลายคนด้วยกันนะคะ ซึ่งฟาโรห์แต่ละคนเนี่ยก็คือเหมือนจะต่อเติมไปเรื่อยๆ ตรงนู้นตรงนี้มีกฎเลยนะคะว่าฟาโรห์คนไหนสร้างอะไรเนี่ยก็คือเฉพาะแค่คนนั้น เกิดสมมติสร้างมาแล้วตาย ก็คือต้องหยุดแค่นั้น คนต่อไปเนี่ยมาต่อไม่ได้เป็นกฎเขาเลยนะคะอันนี้นะคะโซนตรงนี้ Hypostyle Hall เนี่ยก็คือสร้างโดยฟาโรห์รามเสสที่2นะคะคนเนี่ยมันเป็นทรงโลตัสมันเป็นทรงดอกบัวนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าดอกบัวเนี่ยเป็นดอกไม้ประจำเมืองลักซอร์ ตรงนี้คือ Sacred Lake นะคะ มันมีความสำคัญเพราะว่ามันเชื่อมกับแม่น้ำไนล์เขาจะดูระดับน้ำของแม่น้ำไนล์จาก lake อันนี้นะคะ ถ้าน้ำมันต่ำแปลว่าที่อียิปต์จะแห้งแล้ง การปลูกพืชผัก การเกษตรกรรมก็จะไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลจะเก็บภาษีต่ำ แต่ถ้าเกิดน้ำมันขึ้นสูง แปลว่าโอ้โหน้ำท่วมอุดมสมบูรณ์ รัฐบาลก็จะ charge tax สูงขึ้น นี่เขาเลยเรียกว่าเป็น tax dashboard นะคะ คุณผู้ชมคะ และตอนนี้เราก็มาถึงอีกหนึ่งวิหารที่มีความสำคัญมากนะคะนั่นก็คือ Luxor Temple ซึ่งอันนี้คือ Avenue of Sphinx นะคะ คือเป็น Sphinx ทั้งเส้นเลย 3 กิโลเมตร ยาวจาก Karnak Temple มาที่ Luxor Temple แห่งนี้ แล้วก็ที่เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่ก็คือเสา Obelisk นะคะ ซึ่งถ้าเราดูเนี่ย เรารู้แล้วว่ามันจะต้องมี 2 ต้น มันจะต้องมาคู่ขนานกัน แต่อีกต้นหนึ่งมันหายไปไหน มันอยู่ที่ปารีสค่ะคุณผู้ชม มันอยู่ที่ Place de la Concorde นะคะกลางเมืองเลย ก็เป็นKing มูฮัมหมัดนะคะ ก็เอาเสา Obelisk ไปแลกกับนาฬิกากับคุณผู้ชม ไปแลกกับนาฬิกาซึ่งตอนนี้เนี่ยตั้งอยู่ที่ไคโรไอ้นาฬิกาอันนี้นะ แล้วก็ที่พีคมากคือด้านในวิหารเนี่ยมีมัสยิดอยู่ตรงกลางค่ะ คุณผู้ชมมี mosque อยู่ตรงกลาง เพราะว่าเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันอยู่ใต้ดิน แล้วคนไม่รู้ว่ามีวิหารอยู่ข้างล่าง ก็เลยไปสร้าง mosque ก็จะเป็นช่วงที่มุสลิมเข้ามาครอบครองอียิปต์ต่อ เป็นสองชั้น มีวิหารเล็กอยู่ข้างในที่สร้างโดยอเล็กซานเดอร์ the Great นะคะ ซึ่งวิหารใหญ่เนี่ยสร้างมาก่อนนะคะ แล้วก็คือหลังจากนั้นเนี่ยพออเล็กซานเดอร์ the Great เนี่ยมาครอบครองอียิปต์เนี่ยก็สร้างวิหารเล็กข้างในอีกทีหนึ่งนะคะ ก็เลยเป็นวิหารสองชั้นนะคะ
เราก็จะไปเที่ยวกันต่อที่อีกหนึ่งไฮไลท์ของเมืองลักซอร์ นั่นก็คือหุบเขากษัตริย์หรือ Valley of the Kings สุสานหลวงของฟาโรห์และราชวงศ์ในราชอาณาจักรใหม่ หรือ New Kingdom ที่นี่เป็นหลุมฝังศพของฟาโรห์ที่โด่งดังมากมาย
ซึ่งที่นี่เนี่ยก็สร้างโดยฟาโรห์ทุตโมซิส ซึ่งเป็นพ่อนะคะของ Queen ฮับเซซุตนั่นเองนะคะหรือฟาโรห์ฮับเซซุตซึ่งก็จะเป็นพระบรมศพจากราชวงศ์ที่ 18 19 20 นะคะในช่วงประมาณ 3,500 ปีก่อนนะคะ ของ King รามาเซสที่ 4 นะคะ สีที่เห็นเนี่ยอยู่ในสภาพที่ดีมาก 2,500 ปี เพราะว่าไม่โดนแสงแดด ไม่โดนฝุ่น ไม่โดนอะไรเลยนะคะ ก็เลยยังเห็นสีสวยงามอยู่ นี่เป็นหลุมศพของตูตันคามุนซึ่งดังมาก คือเพราะว่าเป็นสุสานเดียวที่อยู่ในสภาพที่ยังแบบดีที่สุดคือสมบัติอยู่ในนี้ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีหลุมศพของ King รามาเซสที่ 6 อยู่ด้านบน แล้วพอเขาเจอแล้วเขาก็เหมือนทลายภูเขาลงมา แล้วมันก็มาทับอันนี้แบบหายไปเลย คนก็เลยไม่รู้ว่ามันมีอีกหลุมนึงอยู่ข้างล่าง ก็เลยมาเจอโดยทีหลังนะคะ โดยโฮเวิร์ดคาร์เตอร์นะคะ ข้างในเนี่ยมีมัมมี่ของตูตันคามุนอยู่ข้างในด้วย เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะคะ
นอกจากหุบเขากษัตริย์แล้ว อีกหนึ่งสถานที่ที่งดงามและห้ามพลาดเช่นกัน นั่นก็คือ วิหารฮัตเซปซุตฟาโรห์หญิงผู้โด่งดังของอียิปต์ที่อยู่ใกล้ๆกันนี่เองค่ะ
วิหารฮับเซตซุตนะคะ ซึ่งเป็นฟาโรห์หญิง คือถ้าเราคุ้นหน้ากันดีก็คือเป็นฟาโรห์หญิงที่มีหนวดออกมา เพราะว่าฟาโรห์เนี่ยต้องติดหนวด คือเพราะเขาจะโกนหน้าโกนเคราหมดเลยนะคะ นี่นะคะเป็นโซน sanctuary ด้านบน โอ้นี่เหลืออยู่แค่นี้ให้เห็น นี่นะคะ หน้าฟาโรห์ฮับเซตซุตมีหนวดอย่างนี้ จาก Valley of the King นะคะ เราก็มาต่อกันที่ Valley of the Queen นะ มี King และมี Queen ด้วย ซึ่งที่นี่เนี่ยเขามีหลุมศพที่ว่ากันว่าสวยที่สุดในหุบเขาที่ฝังศพกษัตริย์ทั้งหมดนะ รวมทั้งราชินีด้วย นั่นก็คือหลุมศพของเนเฟอร์ทารีนั่นเอง สวยมาก อลังการจริงอะไรจริงนะคะ คือแบบว่า ไม่ได้ใหญ่มากนะ แต่สีสดลายชัดมาก ซึ่ง Queen Nefertari เนี่ยเป็น ราชินีนะคะของ King Ramesses ที่ 2 ซึ่งเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอาณาจักรอียิปต์นะคะ
ตื่นเช้ามาวันนี้ เรือก็แวะจอดเทียบท่า ให้เราได้แวะกันที่วิหารแรกที่วิหารเอ็ดฟูหรือเอ็ดฟู Temple วิหารที่ได้รับการยกย่อง ว่าเป็นวิหารอียิปต์โบราณที่ยังคงสภาพสมบูรณ์ที่สุด
นี่นะคะวิหารแห่งนี้เป็นวิหารที่เขาบอกว่า complete ที่สุดในอียิปต์นะคะ เพราะว่าอยู่ไกลจากแม่น้ำไนล์ก็เลยจะไม่โดนน้ำท่วมเท่าไหร่นะคะ แล้วนี่ก็สวยงามมากแล้วนี่เป็นเทพฮอรัสนะคะ ซึ่งจะหน้าตาเป็นเหยี่ยวเป็น falcon เขาแนะนำเลยนะคะว่าถ้าอยากถ่ายรูปกับ falcon ซึ่งเป็นเหมือนแบบว่าเป็นตัวแทนของเทพฮอรัสให้มาถ่ายที่ตัวนี้ เพราะว่าเป็นตัวที่ complete ที่สุดแล้วนะคะ ในทั้งหมดของอียิปต์เลยก็ว่าได้ นี่เป็น library นะคะด้านใน ซึ่งห้องสมุดที่นี่นะคะก็คือว่าใช้กระดาษปาปิรุสในการเขียนเล่าเรื่องราวอะไรต่างๆนะคะแล้วก็เก็บไว้ที่ห้องสมุดแห่งนี้มีสองห้องมีฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ด้วยนะคะ
และตอนนี้เราก็มาถึงเมืองอัสวานกันแล้วค่ะคุณผู้ชม ซึ่งสถานที่แรกที่เราจะมาแวะกัน ก็คือวิหารคอมโบ วิหารแห่งเทพจระเข้
ถึงแล้ววิหารแห่งจระเข้ ชาละวันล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 า นี่ King ปโตเลมีที่ 6 นะ make offering ให้ โซเบกนะคะ เป็นเทพเจ้า จระเข้ นี่
โค้งๆอะคือ10วัน
ปฏิทินแรกเลยที่ใช้สมัยก่อน นี่นะคะเหตุผลที่ว่าทำไมต้องเขียนวันเดือนปีบนกำแพงวัด เพราะว่าเขาจะต้องบอกว่าจะต้องเอาอะไรมาถวายวันไหนบ้าง แบบละเอียดเลย เรามาดูวิหารโคมโบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่ Crocodile Museum เพราะว่าเมืองนี้เป็นเมืองจระเข้นะคะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะแบบมีแบบมัมมี่จระเข้อะไรแบบนี้อยู่ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ด้วย ที่เห็นอยู่ด้านหลังแหวนนะคะ เป็นมัมมี่จระเข้ค่ะ เอาจระเข้ไปทำมัมมี่ เรื่องภาพตัวใหญ่มากคุณผู้ชม โอมากาเสะเลยนะคะกินเราเป็นโอมากาเสะให้มันนะ4 เมตรครึ่งตอนหดแล้ว นี่นะคะเดี๋ยวเราจะมาขึ้นเรือไปที่ Philae Temple กันนะคะ ซึ่ง วัดเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ใช่ตั้งอยู่ที่เดิม original นะ เพราะว่าหลังจากการสร้างเขื่อน High Dam เนี่ย ก็ทำให้วัดที่อยู่ตรงที่เดิมตอนนั้นน้ำท่วม จมน้ำไปเลย แล้วทางองค์กรยูเนสโกนะคะรวมกับทางการอียิปต์เนี่ยร่วมกันแล้วก็ขุดเอาวัดอะเอาตั้งขึ้นมาใหม่นะคะ คืออยู่ห่างจากที่เดิมไป 500 เมตร แต่ว่าพวกหินเหินอะไรที่เอามาสร้างนี่คือเป็นของเดิมทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ถึงแล้วนะคะ Philae Temple สวยมาก แล้วก็จุดที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือที่นี่เนี่ยเป็นที่ที่ชาวคริสเตียนเนี่ยหนีชาวโรมันในช่วง Roman Persecution นะชาวคริสต์มาอยู่ที่นี่ใช่ไหมหลบภัย แล้วก็ทำไม้กางเขนทุกเสาเลยค่ะ มียันแท่นบูชาพระเจ้าจ้ะ ไม้กางเขนมาเลย นี่ชัดเลยจ้าอย่างเด่น นี่นะคะถ้ามาตรงนี้เราก็จะเห็นนี่คือนโปเลียนโบนาปาร์ตเขายึดมาถึงมาอัสวานเลยในปี 1799 แล้วก็มีการเขียนสลักนโปเลียนเขียนเองนะคะเขาว่ากันว่างั้นเขียนละติจูดลองติจูดจากที่นี่ไปที่เมืองปารีสว้าว
นั่งรถจากอัสวานข้ามทะเลทรายซาฮารามาเกือบ 4 ชั่วโมง จนเกือบถึงชายแดนสุดานเลยทีเดียว เพื่อมาที่วิหารอบูซิมเบิลหนึ่งในวิหารที่สวยงามที่สุดในอียิปต์
นี่นะคะก็เป็นวิหารรามเสสแล้วก็วิหารของเนเฟอร์ทารีนะคะ ซึ่งความพิเศษเนี่ยก็คือ เนี่ยวิหารนี้นะคะ เป็นวิหารที่อย่างที่แหวนบอกว่าสร้างขึ้นเนี่ยจริงๆอยู่กลางน้ำแต่ว่าพอมีการสร้างเขื่อน High Dam เนี่ยน้ำก็ท่วมเขาก็เลยต้อง move ขึ้นมาคือ sanctuary เนี่ยธรรมดาเขาจะบูชาเทพ ซึ่งใน sanctuary แห่งนี้เนี่ยมีเทพ 3 องค์ แล้วก็มี King Ramesses อยู่ด้วยตรงกลาง ทุกวันที่ 22 ตุลา ซึ่งเป็นวันเกิดนะคะของ King Ramesses ที่ 2 นะคะ แล้วก็วันที่ 12 กุมภาซึ่งเป็นวันที่พระองค์ท่านเนี่ย ขึ้นบัลลังก์เนี่ยแสงอาทิตย์เนี่ยจะส่องจากตรงข้างหน้าเนี่ยเข้าไปข้างในตรงหน้าของ King Ramesses พอดีเป๊ะเลย คือจะบอกว่าตรงนี้เนี่ยคือใกล้ชายแดนซูดานมากเลย คือข้ามแม่น้ำข้าม Lesser Lake ไปเนี่ยก็คือซูดานแล้วนะคุณผู้ชม เขาได้บอกว่าเขาสร้างเนี่ยอบูเซมเบลเนี่ยเพื่อให้หันออกไปสู่ซูดานเหมือนกับว่าอย่ามาลุกรานดินแดนฉัน ฉันเป็น king ฉันเฝ้าที่นี่อยู่อะไรแบบนี้เขาก็เลยหันหน้าออกจริงๆเขาแนะนำว่าให้เริ่มจากฝั่งนู้นก่อน เพราะว่า tourist เนี่ยจะมาแห่มาอันแรกแน่นไปหมดก่อน แล้วเขาก็จะแห่ไปอันที่สองเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปเริ่มที่วิหารของ Queen Nefertari ก่อนเลยนะคะ สวยมาก Oh my god สวยมากเลยนี้ ภาพวาดเอยอะไรเอยคือยังแบบ อยู่ในสภาพที่โอเคถึงสีจะซีดไปหน่อยนะคะแต่สวยมาก แต่ยังไงตอนนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูวิหารของ King Ramesses ที่ 2 ด้านในกันเลยนะคะ นี่คือพวกฮิตไตนะคะ ที่โดนลากตัวมาเป็นเชลยศึกจาก Battle of Kadesh ซึ่งเป็นสงครามชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของ King Ramesses ที่2โดนลากมาเป็นแพเลย นี่เป็นรูปปั้นของ King Ramesses ที่2นะคะ เรียงเป็นแถวเต็มไปหมดเลย แล้วนี่นะคะคือ sanctuary ที่ว่านะคะ จะมีแค่3องค์ แล้วมี King Ramesses ที่2นั่งอยู่เนี่ย คนที่2จากขวามือนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ว้าวไหมล่ะคะคุณผู้ชม เรียกว่ามีแต่เมืองสวยๆ เลือกจะปักหมุดกันไม่ถูกเลยทีเดียวใช่ไหมล่ะคะ และใครที่อยากติดตามชมเทปท่องเที่ยวจอร์แดนและอียิปต์แบบเต็มๆ ก็สามารถติดตามชมย้อนหลังได้ทาง YouTube ของรายการว้าวแหวนที่ขึ้นอยู่นี้นะคะ และการตามล่าแต่สิ่งมหัศจรรย์ของโลกของแหวนนั้นยังไม่หมดเพียงแค่นี้ เพราะสัปดาห์หน้าแหวนจะพาคุณผู้ชม ไปตะลุยเก็บ Seven Wonders กันต่อ ที่ทัชมาฮาลประเทศอินเดีย กำแพงเมืองจีนที่เมืองปักกิ่งประเทศจีน และ Sneak Peek อีกหนึ่งใน Seven Wonders ที่แหวนได้ไปตามเก็บมาเป็นที่ที่ 5 ของปีนี้ นั่นก็คือชิเชนอิซาที่ประเทศเม็กซิโก จะว้าวขนาดไหนต้องรอติดตามในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้แหวนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ และสำหรับใครที่กำลัง plan เที่ยวปีใหม่นี้แหวนก็มีอีกหนึ่งสถานที่มาแนะนำค่ะสวนน้ำขนาดใหญ่ unseen ที่เที่ยวที่เที่ยว unseen แห่งใหม่ในแก่งกระจานห่างจากกรุงเทพเพียงแค่ 2 ชั่วโมง กับ Together Resort แก่งกระจานเพชรบุรีสวนน้ำที่พร้อมให้คุณได้สนุกสุดมัน มีถึง 4 โซน และมีคลื่นทะเลเทียมให้ได้เล่นคลื่นสนุกสนุก feel เหมือนอยู่ทะเล หรือใครที่ชอบความท้าทาย ก็มีโซนสไลเดอร์ขนาดใหญ่หลายระดับ ให้วัดความหวาดเสียวแบบเฟี้ยวๆสระเด็กเอาใจคุณหนูๆด้วยสัตว์ pirate และไดโนเสาร์ตัวใหญ่ตื่นตาตื่นใจ ส่วนใครที่เป็นสายชิลเราก็มีสระ lazy น้ำวนนั่งบนห่วงยางลอยคอชิลๆได้เลย และที่นี่ยังมีเมนูอาหารมากมายพร้อมเสิร์ฟความอร่อย ไม่ว่าจะเป็นเมนูไทยยุโรป ของทานเล่น พร้อมยังมีโซนห้องพักให้บริการ บรรยากาศโอบล้อมด้วยขุนเขา และสุดพิเศษในทุกวันเสาร์กับบุฟเฟ่นานาชาติที่มีอาหารมากมาย และยังมีการแสดงโบโซอีกด้วยนะคะสำหรับใครที่สนใจก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ ตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่ด้านล่างเลยค่ะ
Amarin Tiwi.